เรากลับมาช่วงถัดไปของตามหาแก่นธรรมนะครับเมื่อสักครู่นี้พูดกันถึงเรื่องของการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่มีข่าวคราวเกิดขึ้นว่ารัฐมนตรีจักรภพ เพ็ญแขได้เดินทางไปภาคอีสาน แล้วก็บอกว่าเรื่องของวิทยุชุมชนตามกฎหมายที่มันมีออกมาเมื่อปี 2551 ทำโดยสนช. เรื่องวิทยุเรื่องการประกอบการวิทยุโทรทัศน์ปี 2551 ปีนี้เอง
ปีนี้
ที่เข้ามาเพื่อที่จะดูแล เรื่องวิทยุชุมชนเถื่อน เพราะว่ามันมีวิทยุชุมชนจริงก็มีและวิทยุชุมชนที่ พ่อค้าธุรกิจบางส่วนอ้างว่าเป็นวิทยุชุมชนแล้วก็เปิดเพื่อหาเงิน ขณะเดียวกันนักการเมืองก็มาเปิดเพื่อที่จะหาเสียง ตกลงเขาก็จะมีการจัดระบบกันใหม่ตรงนี้ตามกฎหมาย แต่คุณจักรภพบอกว่าถ้าเห็นใจคนที่ทำวิทยุชุมชน ถ้าคนทำวิทยุชุมชนร่วมมือกับรัฐ โดยการไปถ่ายทอดเป็นเครือข่ายของรัฐที่ไปถ่ายทอดอย่างน้อยวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะไม่เอาผิด แล้วก็สามารถที่จะเดินกันต่อไปได้แล้วกฎหมายมันก็เป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นในยุคคมช.แล้วก็สนช.เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ชอบอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะไม่เอาผิดและจะไปบอกตำรวจด้วยว่าไม่ให้เอาผิดในเรื่องพวกนี้ อาจารย์ราชาฮุเซนในฐานะที่เคยแล้วก็อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเนี่ยเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ครับ
ครับก็มาในลักษณะเดียวกันแหละครับ คือ จะทำสิ่งที่ผิดให้มันเป็นถูก จะแก้ในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยครับ แต่ว่าจะทำให้คนที่ทำผิดไม่ต้องรับโทษ ความจริงคุณจักรภพไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะไปบอกตำรวจว่าไม่ต้องไปจับถ้าเผื่อวิทยุชุมชนนั้นผิด เพราะคุณจักรภพเองก็พูดนะครับว่าในมุมมองของท่านเองเนี่ยวิทยุชุมชนเป็นเรื่องเถื่อน แต่มันก็ไม่ใช่เถื่อนทั้งหมด เพราะว่าวิทยุชุมชนนี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากครับสำหรับชุมชน แล้วสามารถจะเข้าใกล้ถึงตัวประชาชนได้มากที่สุด สามารถรายงานข่าวของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ ควรจะสนับสนุนให้เขามี และเป็นวิทยุชุมชนที่แท้จริง
ครับ
แต่สิ่งที่คุณจักรภพไปพูดนะครับเป็นลักษณะของการหาพวก เพื่อที่จะให้วิทยุชุมชนมาเป็นวิทยุการเมือง แล้วก็การเมืองสำหรับรัฐบาลชุดนี้ ถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นทำคุณจักรภพก็คงเล่นงานตายเหมือนกัน แต่ตรงนี้ครับมันผิด เมื่อเห็นว่ามันผิดแล้วทำไมไม่วางระเบียบอะไรต่างๆ ออกมาให้มันถูกต้อง แล้วก็สนับสนุนให้มีวิทยุชุมชนอย่างแท้จริงขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ไม่ใช่ว่าไปจ้องแต่เพียงแต่จะจับเขาหรือไปยึดเครื่องส่งของเขาอะไรต่างๆสำหรับวิทยุชุมชนที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ประเภทธุรกิจหรือประโยชน์ทางการเมือง
ครับ ถ้าคุณจักรภพจะเถียงว่าตำรวจยังทำเลย เวลาเห็นคนเป็นโจรเนี่ยบางทีตำรวจก็เลี้ยงโจรไว้เพื่อที่จะคอยส่งข่าวแล้วก็คอยจับโจรด้วยกัน
ครับ ครับ
ตำรวจก็ทำเพราะฉะนั้นที่ตำรวจยังทำเขาก็ทำบ้างว่าพวกนี้ทำผิดก็เอาความผิดเนี่ยเอาไว้ตีกินซะเลยตีเมืองขึ้นซะเลยว่าเอ้าในเมื่อเองทำผิดแล้วเองมาร่วมกับข้าเนี่ยแล้วจะไม่เอาผิด ก็มันก็เป็นวิธีที่ประเทศไทยทำกันอยู่ไม่ใช่หรือครับ
ซึ่งความจริงวิธีการตำรวจมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ถ้าพูดว่าผิดไหมก็ผิด ที่ไม่จับแต่ว่าบางครั้งก็เอามาเป็นพยานกันไว้เป็นพยานใช่ไหมฮะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นกรณีที่เป็นเรื่องของสื่อที่ไปถึงประชาชนโดยตรง
ครับ
แล้วก็มันจะต้องให้สิทธิกับประชาชนในการที่จะรับข่าวสารจากทุกๆด้าน ไม่ใช่ไปยัดเยียดเฉพาะข่าวสารของรัฐบาลให้กับเขาแล้วก็บอกถ้าเผื่อคุณมารายงานข่าวของรัฐบาลเป็นเครือข่ายรัฐบาลแล้วจะไม่ให้ตำรวจจับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจักรภพก็ทำตัวเป็นโจรเอง
อืม
เหมือนกับที่ตำรวจ ไม่จับโจร
ครับ
เพราะคุณจักรภพเป็นคนแนะนำไม่ให้จับคนที่ทำผิด
ครับตกลงถ้ามองในมุมกฎหมายเนี่ยคุณจักรภพกำลังละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ครับ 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 มาตรา157ชัดเจนครับแล้วก็จะทำให้ตำรวจคนอื่นๆเนี่ยครับที่ไม่จับเนี่ยผิดมาตรานี้ด้วย
จะโดนกันไปทั้งหมด
ครับจะโดนกันทั้งหมด
ก็เป็นวิบากกรรมอีกเหมือนกันกลับไป <laughs> พระอาจารย์ จะมองประเด็นนี้ไงครับ
ถ้า ในลักษณะของสื่อนะถ้าอาตมาว่าอาตมาก็จะไม่พูดในเรื่องของการใช้สื่อในเรื่องของวิทยุชุมชน
ครับ
คำว่าชุมชนก็คือว่าให้ส่วนประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะมานำเสนอข่าว
ครับ
ว่าประชาชนกลุ่มนี้เพราะว่าเขาจะใช้ภาษาถิ่นได้ดีและสื่อสารกันได้ชัดเจน
ครับ
เมื่อเขาสื่อสารได้ชัดเจนก็เขาสามารถที่จะระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นก็คือว่า ผู้ที่คอยที่จะกระตุ้นให้ชาวบ้านนี้ทำธุรกิจอะไรที่เป็นประโยชน์หรือว่ามีข่าวอะไรที่จะมาพูดคุยกันก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นแต่ถ้าจะมาพูดประเด็นก็คือว่าเมื่อ
ครับ
ทำผิดแล้วจะไม่เอาผิด
อืม
มันก็ ไม่ใช่เป็นวิธีการคิดได้แต่การกระทำทำไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะว่าแค่ให้คิดว่า
แล้วครับ
ให้ทำ เมื่อรู้ว่าผิดอยู่ทั้ง 100% เต็มเนี่ยจะให้ทำได้อย่างไร เพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะกฎหมายไม่เป็นกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพูดตามเรื่องกฎหมายถ้าทำผิดก็คือว่าตัดสินว่าผิดแล้วก็ค่อยมา ตั้งประเด็นว่าทำยังไงที่ให้ถูกต้องเพื่อที่ให้เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นประชาชนรัฐบาลฝ่ายค้านสามารถที่จะมีการส่งเสริมทุกหน่วยงานทุกส่วนนี้ได้มาเสนอความคิดได้
แต่พระอาจารย์ไม่เห็นเลยครับว่าเขาก็บอกว่ากฎหมายที่บอกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่มันมา ในสมัยที่แล้วมันมาจากสนช.มันเป็นกฎหมายที่ไม่ชอบ ก็ได้เลยจะได้หาเพื่อนเหมือนกันเลยนะวิทยุชุมชนเขาก็จะโดนกฎหมายแล้วก็บอกกฎหมายไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องไปทำตามกฎหมายหรือแก้กฎหมายซะ รัฐบาลเองจะถูกยุบพรรคก็ไปแก้รัฐธรรมนูญซะเพราะเนี่ยพวกเดียวกันมีปัญหาเหมือนกันเรามาเป็นพวกกันดีกว่าแล้วมาช่วยกระจายเสียงของรัฐดีกว่าเอาเป็นเครือข่ายของรัฐดีกว่าเนี่ยเป็นพวกเดียวกันทั้งประเทศเลยเนี่ยอย่างนี้ไม่ดีหรอครับ
อาตมามองก็คือว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหลักของรัฐธรรมนูญผู้ได้ตามกฎของหลักคุณธรรมจริยธรรมอยู่แล้วโดยตรงก็คือว่า เมื่อคุณมีอำนาจเมื่อคุณมีสิทธิที่จะมาบริหารประเทศชาติคุณจะเอาอำนาจเอาสิทธิตรงนี้มาคอยที่จะ บังคับทุกเรื่องไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น บางครั้งนะประชาชนเขาอยากเสนอความคิดเห็นของเขาเหมือนกัน
ครับ
ทุกส่วนนี้อยากเสนอความคิดเห็นมาเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปิดวิทยุตรงนี้เขาเสนอความคิดเห็นคุณต้องเปิดใจรับ
ครับ
แล้วเพื่อที่จะให้เขานี้ได้มีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยพัฒนาประเทศชาติดีกว่าอาตมาว่าส่งเสริมว่าในเรื่องนี้จะดีกว่ามากขึ้นนะ
อาจารย์ ผมคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยในที่สุดก็จะมีคนที่ทำวิทยุชุมชนอยู่เนี่ยหลายคนที่คงจะพอใจและชอบใจ
ครับ
ผมเลยนึกถึงสุภาษิตไทยว่าฝนตกขี้หมูไหล ไม่ทราบว่าอาจารย์เห็นอย่างไรครับ
คือ เมื่อคุณจักรภพเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลสื่อของรัฐเนี่ยนะครับ ผมเองมีความรู้สึกว่า จากประสบการณ์ของแกจากวิชาความรู้ของแกที่มีมาเนี่ยแกน่าจะทำสื่อเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนมากขึ้น
อืม
นอกจากที่จะให้เข้ามาร่วมโครงการ เครือข่ายของรัฐสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับ ผมยังคิดว่าไอ้กติกามัดมือชกที่ต้องถ่ายทอดสด วิทยุจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย 7 โมงเช้าหรือทุ่มหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ ก็ควรจะยกเลิกได้แล้ว
อืมอืม
เพราะว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยัดเยียดให้คนฟังเนี่ยครับเขาฟังจากรัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะต้องเปิดโอกาส อย่างเช่นฝ่ายค้านเขาอยากจะมีสถานีวิทยุของเขาอะไรของเขาก็ควรจะให้มีด้วย
อืม
ถึงจะเรียกว่าคุณเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
ก็บอกกฎหมายฉบับนั้นมาจากเผด็จการฉบับนี้มาจากเผด็จการแต่สิ่งที่คุณกำลังทำเวลานี้ครับกำลังร้ายกาจร้ายแรงยิ่งกว่า สมัยที่ทหารเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับ
น่าสนใจครับที่อาจารย์พูดถึงเรื่องว่า7 โมงเช้าและ2 ทุ่มทำไมจะต้องไปถ่ายทอดจากกรมประชาสัมพันธ์ทำให้ผมนั่งคิดว่า
ครับ ครับ
ในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอังกฤษอย่างอเมริกาและหลายประเทศที่พัฒนาประชาธิปไตยเขาไม่มีกรมอย่างกรมประชาสัมพันธ์ไม่มีหน่วยงานแบบนี้นะครับ
ครับ